ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟอยุธยาค่ะทุกคน อยากเข้าไปดูนะข้างในว่าข้างในเป็น
อุ้ยมีเซเว่นนะ
เฮ้ย
เซเว่นจิ๋ว
มันมีเซเว่นจิ๋วเลยนะทุกคนเห็นปะ
ระวัง
หืม
มีเซเว่นจิ๋ว
อันนี้คือเซเว่นจิ๋วอ้าวเซเว่นปิดแล้ว
น้อย
อันนี้คือบ้านแฟนอยู่ในนั้นนะ
นอนปะนี่เธอไปดูตารางเวลาเดินรถไฟนะ
นี่ไง
เพื่อเราจะไปไหน
นี่เธอได้เขานอนรถไฟ
เออรถไฟ
จริงเหรอแล้วเขาไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้นี่ไงดูดิ
นี่ไงทุกคนเขาติดให้ดูใจถึงแล้วเลยอันนี้คือตารางเหรอ
อืม
ไม่มีต่ออยากไปดูตรงนู้นน่ะอยากไปดูข้างในอ่ะ
ที่นี่สถานี
จริงเหรอ
ทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยาเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 25ต้นทางจาก
เธอคนเต็มเลยอ่ะ
กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคาย
นี่ไงทุกคน
ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1
เธอเข้าบ้านเถอะเธอเข้าบ้านเถอะคนเยอะจัง
Attention please, the arriving train
นี่เขาก็มีขายนี่ด้วยนะเห็นปะ
Special Express Train
เขามีขายอะไรกันก็ไม่รู้นะทุกคน
from กรุงเทพอภิวัฒน์ to หนองคาย Passengers traveling on this train, please kindly board
คือเขาไปไหนกันก็ไม่รู้นะทุกคนนะ
เขาก็ไปที่อื่น
นี่เหรอไม่เล่นเลยเหรอ
นี่เดี๋ยวเราลง
นี่ไงเดี๋ยวเราลงตรงนี้ ทุกคนนู่นไงฝั่งนู้นมันคืออะไรอะเธอ
ฝั่งนู้นคือ
เราข้ามดูได้ปะ
ขายนี่
เราข้ามดูได้ปะ
แต่ว่ารถไฟปิดแล้ว
อยากไปดูอ่ะ อันนี้ก็คือ
นี่เนี่ยข้ามไปฝั่ง
นี่เหรอข้ามได้เลยเหรอ
ข้ามได้ถ้า
ไม่ใช่เอาดี
เอ้า
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
ๆจริงเหรอ
อยุธยา เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ เลขที่
นี่ไงทุกคน
2
เนี่ยหลวงพ่อคอหักอยู่นี่
มันจะเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยเธอ
กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี
ไม่ใช่เขาไม่เคยเดินอย่างนี้เขากลัว
ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอ
เห็นว่าคนก็จะแบบว่าเต็มไปหมดทุกคน
ค่ะ
ไฟจะมีสองสาย
Attention please, the arriving train is the
ไม่ใช่เขาไม่เคยเดินมายืนตรงเนี้ย
number
เธอเขาอยากไปตรงนู้นอ่ะ
from กรุงเทพอภิวัฒน์
เอาเหรอแล้วของว่าเขา
หนองคาย
อยู่นี่เหรอ
Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform
เพราะอยู่ นู่น ต้องเดินทะลุเนี่ยไปที่
แล้วเราไปไหนเนี่ย
ก็กลับที่เดิม
ไหนหลวงพ่อพ่อคือเราก็ข้ามนี่ไปอยู่ตรงนู้นเหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้
ไกลปะ
ไกลอยู่
เอ้าทำไมใน GPS มันใกล้จังอะ
มันมั่วไง
คือ
นู่นเดิมนู่นเดิมนู่นไปดูป้าย มีป้ายอยุธยา ที่คนเขาถ่ายกันบ่อยๆเขียนว่าอยุธยา
จริงเหรอตรงนี้เหรอ อ๋อตรงนี้เหรอ
แล้วก็จะมีถ่ายตรงนี้
อ๋อสินค้ามาส่งนี่ได้เหรอเธอ
เออมีถ่ายตรงนี้
เวลาเราส่งสินค้าส่งนี่ได้
เออเขาก็ไม่รู้เพิ่งเห็นเหมือนกัน
นี่ไงของเนี่ยเต็มเลย อ๋อส่งตามสถานีได้นี่
มานี่มานี่มานี่
เนี่ยทุกคน เวลาเราจะส่งสินค้าเราก็มาตรงนี้ได้เลยเห็นไหมส่งสินค้า นี่นะทุกคน ห้ามอ๋อ <coughs> อ๋อสินค้าเนี่ยเธอที่เขาจะส่ง
ส่งไปไหนอ่ะ
ก็ส่งตามแบบว่า สระบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ใครบอก
ก็นี่ไงเธอแล้วเธอจะไปไหน ฮะ เธอจะไปไหน
พาเธอไปฆ่า
มั่นใจ
เฮ้อ
พี่เขาไม่เคยเดินตรงกลางเดินขนลุกเขาหน้าเหวอเรา เพราะปกติเขานั่งรถไฟ มันลงมาเสร็จแล้วเขาก็ลงอย่างเงี้ยไปเลยอะ
อืม ลงได้สองฝั่ง
แล้วรถไฟมายัง
ยัง
ถ้ากี่เลย
เมื่อกี้ทำไมล่ะ
อ้าว แปลกประหลาดจริงอะเธอคนมันเยอะขนาดนี้เลยอะ
นี่ถือว่าไม่เยอะนะเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
ไม่ใช่เขาคิดว่าแบบว่าตอนนอนคือเขาคิดว่าไม่มีคน
ไอ้บ้า
เขาก็
มันมีตลอดทั้งคืนรถไฟอ่ะ
จริงเหรอ อย่างนี้ก็ไม่เหงาดิ
ไม่เหงาเดี๋ยวมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็
สะเทือน
คือคืน
สถานีรถไฟอยุธยามาเที่ยวกันได้นะทุกคน
อยุธยาเจริญปะ
ฮะ
เจริญปะอยุธยา
ใกล้ละ
ใกล้เอายังไม่เจริญหรอ
เจริญแล้ว